เริ่มต้นความรักใหม่กับคนเก่าอย่างไรให้แฮปปี้ เลิกกันแล้วกลับมาคบกันยังไงให้แฮปปี้กว่าเดิมสำหรับคู่รักคู่ไหนที่อยู่ในช่วงตามง้อขอคืนดี หรือกำลังเริ่มปลูกต้นรักใหม่กับคนเก่า PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงวันนี้มีทริคดีๆเกี่ยวกับการกู้คืนชีวิตรักมาฝากกัน บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องไม่รีบร้อนที่จะกลับมาหาเขาหลังจากเลิกรากันในทันทีนะคะ หลังเลิกกันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งเศร้าและเสียใจ ดังนั้นก่อนจะกลับมาง้อขอคืนดีเนี่ย คุณควรจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองซะก่อน หรืออาจจะนั่งทบทวนสิ่งที่เราได้ทำผิด พร้อมกับหาวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น จนทำให้เขาเชื่อว่าคุณคือคนใหม่ และมั่นใจว่าความรักครั้งนี้จะไปได้สวยกว่าเดิมค่ะ สอง ให้เวลาคนรักของคุณได้คิดสักนิดก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่เพียงแค่คุณที่ต้องใช้เวลาสงบสติอารมณ์เท่านั้นนะคะ คนรักของคุณก็เช่นเดียวกัน เขาอาจจะอยู่ในช่วงเวลาตัดสินใจค่ะว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ ซึ่งหน้าที่ของคุณก็คือเว้นระยะห่างให้เขาได้อยู่กับตัวเอง และเคารพการตัดสินใจของเขา อย่าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวจนทำให้เขารู้สึกอึดอัด และที่สำคัญอย่าลืมค่ะว่าสถานะของคุณตอนนี้เป็นแค่แฟนเก่านะคะ สาม หันหน้ามาคุยกันเพื่อปรับความเข้าใจ เชื่อว่าคู่รักหลายคู่ที่เลิกกันเพราะเวลามีปัญหาหรือเวลาทะเลาะกันเนี่ยไม่ยอมคุยกันให้เข้าใจ ต่างคนต่างเดินหนี จนทำให้ปัญหาบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่การกลับมาคราวนี้ประวัติศาสตร์จะต้องไม่ซ้ำรอยนะคะ คุณต้องรับบทเป็นคนใจเย็นและมีเหตุผลมากขึ้น แนะนำให้ลองชวนเขามานั่งคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และแลกเปลี่ยนความคิดกัน ไปจนถึงเรื่องนิสัยที่ทั้งคู่ไม่ปลื้ม และอยากจะให้อีกฝ่ายปรับเปลี่ยน วิธีนี้จะทำให้คุณทั้งคู่รับรู้ถึงสาเหตุของการเกิดปัญหา แล้วช่วยกันแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ สี่ อย่ารื้อฟื้นเรื่องเก่าๆ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่แบบแฮปปี้แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องราวแย่ๆในอดีตทั้งคู่ เพราะอาจจะนำไปสู่การทะเลาะและเลิกรากันอีกครั้งก็ได้ นึกไว้เสมอนะคะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง รวมถึงตัวคุณเองก็ด้วย ทุกคนต่างมีข้อเสียและเคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้นค่ะ ห้า ความรักไม่ใช่เกมการแข่งขัน ไม่มีใครอยากเป็นศัตรูกับคนที่เรารักหรอกจริงไหมคะดังนั้นคุณต้องหยุดเอาชนะกันด้วยการเล่นสงครามประสาทที่แข่งขันทำร้ายความรู้สึกของฝ่ายตรงข้าม แล้วจบด้วยการเสียความรู้สึกกันทั้งคู่ เพราะจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกค่ะ หก เติมความรักให้หวานกว่าเดิม เมื่อเวลาเปลี่ยน อะไรๆก็เปลี่ยนเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เช่นเดียวกันกับความหวานที่คู่รักมีให้กัน ยิ่งนานวันไป ก็ยิ่งจะจืดชืด ทำให้บางคู่รู้สึกเบื่อ จนถึงขั้นเลิกกันก็เป็นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทั้งคู่กลับมาปลูกต้นรักกันใหม่อีกครั้ง ก็ควรจะเติมความหวานให้เหมือนกับการที่จีบกันใหม่ๆ อย่างเช่น ออกไปกินข้าวนอกบ้าน ดูหนัง หรือมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์ในวันพิเศษเล็กๆน้อยๆ เหล่านี้จะช่วยให้ความรักของคุณทั้งคู่กลับมาหวานชื่นจนน่าอิจฉาเลยล่ะค่ะ สาวๆ คะ คู่รักก็เปรียบเสมือนลิ้นกับฟันนะคะ มีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราหันหน้าเข้ามาคุยกันด้วยเหตุผล และพร้อมให้อภัยอีกฝ่าย เชื่อเถอะค่ะว่าคุณและคนรักจะสามารถกลับมารักกันหวานชื่นได้แน่นอน ติดตาม PRvariety Content ดีๆ สำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง PRvariety ด้วยค่ะ